เขาเตรียมตัวตั้งแต่พักโฆษณาเขาจะต้องมี prop ประกอบเรื่อง
เออคุณผู้ชมเคยเป็นไหมใครที่ต้องใส่แว่นหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อะใส่แว่นอะแล้วก็จะแบบแว่นฉันอยู่ไหนแว่นฉันอยู่ไหน
แต่คาดหัวอยู่ประจำเลยอะไม่ก็เหน็บอยู่ตรงอกอย่างเงี้ยคาดหัวบ้างเหน็บบ้างแต่หาแทบตาย
อืม เออ เออเอามาให้ชมนะฮะว่าระวังหน่อยแล้วกันลูกหลานสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้ไอเราก็ลืมแป๊บๆเองแหมถ่ายมาซะละอ้าวเชิญชมฮะแว่นฉันอยู่ไหนครับ
นี่เอาแว่นฉันมาหรือเปล่าเนี่ยแว่นฉันนี่แว่นแว่นฉันหรือเปล่า
อะไร ไม่ใช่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 เลย
เอาไม่ใช่เหรอ
หาแว่นอะไร
เอาแล้วแว่น
หาแว่นอะไร
แว่นฉันไปไหนอะ
หาแว่นอะไร
เออนั่น
นุ่นเปล่าพี่โจ้
แว่น
ฮะ
เหมือนเหมือนเห็นอยู่
หา
ไม่ไม่ไม่พี่ลองเดินไปดูหน้าทีวี พี่ลองเดินไปดูหน้าทีวีเหมือนเหมือนผมเห็นจะวางอยู่นั้น
เออ เออ เมื่อเมื่อสักเมื่อสักพักเนี่ยผมเห็นแบบแบบอยู่ตรงเนี้ยตรงโต๊ะเนี่ยอันนี้ใช่นี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่นี่มันแว่น
เหรอ
หัวเราะอะไรกัน ฮะ
อะไร
อะไร
หัวเราะอะไรที่อยู่บนหัว
มึนหัว
เออ อะไร
โอ้ย
ไปแล้ว
ทำไมมันขี้ลืมอย่างนี้นี่เอาแว่นฉันมาหรือเปล่าเนี่ย
อะไร
มิว
ค่ะ
ดูสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ่ายกันยาวเลยอ่ะคุณป้าแกก็อายสิอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วยังแกล้งกันนะอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแกก็เดินหาจนทั่วเลยฮะสุดท้ายเฉลยอยู่บนหัวเปล่า
เอาจริงๆนะเป็นทุกบ้าน
<laughs>
เป็นทุกบ้านจริงๆ
เออเออ หลายๆบ้านนะผมบอกเลยคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาวางแทบทุกห้อง
ใช่
วางไว้ก่อนอะวางหมดอะขนาดวางแทบทุกห้องนะวันดีคืนดีเอ้า แว่นไหนไปไหน ก็ <laughs> ยังมีอยู่
เออทำไมอ่ะไม่เข้าใจ เออ
ก็วางไว้แล้วทุกห้องอ่ะ
เออ
เออมันหายไปไหนอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาคลิปนี้ฮะคนดูไป สองจุดหนึ่ง ล้านวิว
โอ้โห
สุดยอด
เดี๋ยวไปถ่ายแม่ตัวเองบ้างดีกว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs>
เออนะคนดูเยอะมากคนดูเยอะมากแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเออเป็นปกติของคนที่ใส่แว่น
<chuckles> ใช่แล้วช่วงสมัยโควิด สิบเก้า อ่ะช่วงที่ต้องใส่หน้ากากอนามัยบ่อยๆอ่ะผู้สูงวัยก็จะเป็นนะ
ฮะ โอ้ เออเออ
จะเอาไว้ตรงคางอ่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ขอหน้ากากแม่หน่อย
เออ
<laughs> แม่แม่ไม่มีหน้ากากละ <laughs> อยู่ตรงเนี้ยคืออะไร
เอออ่ะเอามาดูกันยิ้มยิ้มขำๆนะครั่บ
อืม คะ